สวัสดีนะครับแฟนๆของ Channel bp jeunesse นะครับวันนี้ผมก็อยู่ในบรรยากาศของ Sapphire Night นะครับซึ่งถือว่าเป็นการจัดงานของนักธุรกิจ Jeunesse ที่ประสบความสำเร็จในระดับ Sapphire ขึ้นไปนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับให้ท่านที่เข้ามาใหม่ๆนะครับได้รู้จักกับ งานที่เรามีนะครับบรรยากาศวันนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศที่หรูหราและสวยสดงดงามพร้อมกับ ร่วมแสดงความยินดีกับนักธุรกิจในที่นี้ด้วยนะครับติดตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์พี่ตีหน่อย พี่ตีเป็นไงครับวันนี้
ครับต้องบอกว่าวันนี้บรรยากาศนะครับ Sapphire ใหม่เนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับอยากให้ท่านที่ได้ชมตรงนี้นะครับรีบเป็น Sapphire ครับงานนี้สุดยอดมากๆครับ
คุณหนึ่งไงครับบรรยากาศวันนี้
โอ้ต้องบอกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับถ้าใครไม่เป็น Sapphire รีบๆเป็นครับครั้งหน้าพบกันครับ
โอเคครับ
ค่ะวันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะมางาน Sapphire Night ด้วยกันค่ะ
พี่ตุ้มครับ
ค่ะต้องบอกว่างานนี้ทุกคนต้องไม่พลาดนะคะไว้เจอกันครั้งหน้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นี่พี่ตายนิดนึงนะ
ใช่ค่ะทุกคนนะคะคราวหน้าเจอกันค่ะ
ครับพบกันครับ
สวัสดีค่ะ แจ็คนะคะ วันนี้นะคะมางาน Sapphire Night แต่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะเป็นการมางาน Sapphire Night ครั้งที่2แล้วค่ะในครั้งแรกเนี่ยมาในตำแหน่งของ Sapphire แต่รอบนี้ค่ะมาในตำแหน่งของ Ruby ครั้งนี้นะคะ มีคนมางานเยอะมากค่ะน่าตื่นเต้นมากสวยๆหล่อๆทุกคนเลยนะคะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาเที่ยวงานครั้งนี้นะคะรับรองว่าจะชอบแล้วก็สนุกมากแน่นอนค่ะ
อะไรที่สุดยอดมากๆนะครับสำหรับงาน Sapphire Night นะครับ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยนะครับผมมาวันนี้ครั้งแรกนะครับ
ตื่นเต้นครับโอกาสหน้าอย่าพลาดนะครับ Sapphire Night ขอบคุณครับ
เจอกันค่ะ
นี่สนุกตื่นเต้นแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้คนมาเยอะมากนะครับเป็นไงบ้างครับ
ประทับใจมากครับตื่นเต้นมากครับคิดไม่ถึงครับว่าจะมีคนประสบความสำเร็จกับ Jeunesse เยอะขนาดนี้ครับ
เยอะมากๆนะครับ
สวัสดีครับผมก๊อฟวงศกรนะครับ วันนี้นะครับตื่นเต้นมากๆเลยครับกับงาน Sapphire Night นะครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับที่ได้มานะครับต้องบอกเลยว่าทั้งบรรยากาศแล้วก็พี่ๆหลายๆท่านนะครับหรูเลิศอลังการมากๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้มานะครับครั้งหน้าอย่าพลาดนะครับขอบคุณครับ
ครับยินดีต้อนรับนักธุรกิจ Jeunesse ทุกท่านเข้าสู่งาน Sapphire Night ครับผม